สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของช่อง Bee By Tarot นะคะ วันนี้แม่หมอขอทำแรนดอมนะคะ ท่านใดผ่านมาช่องนี้แปลว่าบุญเราสัมพันธ์กันค่ะ ขอทำแรนดอมสัก หัวข้อหนึ่งนะคะ ขอเช็คพลังงานความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้ ตอนนี้นะคะ ขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงหน่อย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ไปดูสิคะ สามเหรียญขึ้นมาค่ะ คุณคะ ตอนนี้นะคะ เขาน่าจะไปโฟกัสนะคะ เรื่องของการทำงานนะคะ สามเหรียญหรือกำลังลงทุนทำธุรกิจหรือทำโปรเจกต์เนาะ ใหม่ๆในในความคิดของเขาอยู่นะคะ แต่สามเหรียญขึ้นมาบุคคลคนนี้ก็รู้สึกนะคะ อยากจะลงทุนนะคะ ลงทุน ไม่ว่าจะเป็นลงทุนเรื่องหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนเรื่องของการ ทำธุรกิจร่วมกับคุณนะคะ สามเหรียญขึ้นมากับใครบางคนนี่นะคะ เจอกันที่ทำงานนะคะ คุณคะเนาะ อืม สายงานเดียวกันหรือต้องติดต่อประสานงานกันนะคะ คุณสามเหรียญขึ้นมาค่ะนะคะ แปลว่าบุคคลคนนี้นะคะ ยังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่นะคะ ขอดูสิคะ เขาค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ เขาค่อนข้างที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ช้านะคะคุณ เพราะว่าไพ่ของไนท์ถือเหรียญขึ้นมา แต่ว่าความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณน่ะยังมั่นคงอยู่นะคะ ยังไม่ไปไหนนะคะคุณ ความรู้สึกของเขายังมีคุณอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ แต่ไม่แสดงออกเนาะ อ่า คุณและเขาไม่แสดงออกนะคะ ราชินีถือเหรียญขึ้นมานะคะ กับใครบางคนอาจจะนิ่งกันไปแล้วนะคะ คุณ คุณก็นิ่งนะคะ เขาก็นิ่ง ต่างคนต่างนิ่งใส่กันนะคะ ราชินีถือเหรียญ แต่ถามว่านะคะ ถ้าความรู้สึกของเขานะคะ ถ้าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ คุณยังมีความรู้สึกให้กับเขาอยู่ ความรู้สึกของคุณและเขาไม่แตกต่างกันนะคะ คุณ ความรู้สึกเหมือนกัน คล้ายๆกันนะคะ ไม่แสดงออกความรู้สึก ให้กันและกันได้รับสู่รู้นะคะ รับทราบนะคะ คุณ ไพ่ของหกคณะคทาขึ้นมานะคะ ขอโทษค่ะ ไพ่ของหกคทา อืม ที่จริงอ่ะ คนคนนี้นะคะ อยากจะได้ใจคุณเหลือเกินนะคะ อยากจะเอาชนะ ใจคุณนะคะ กับใครบางคนนะคะ ต้องการนะคะ อ่า อยากจะเอาชนะความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณ มันมีไพ่ของการ อ่า อยากเอาชนะนะคะ คุณ อืม นะ ถ้าหกคทานะคะ จะว่าไปนะคะ คุณก็ได้ใจเขา คุณชนะนะคะ ถ้าจะว่าไปนะคะ คุณ อืม ขอดูอีกสิคะ ไพ่ของเจ็ดเหรียญนะคะ คือการลงทุนนะคะ การลงทุนโรงแรมนะคะ ความสัมพันธ์นี้เขานะคะ อืม ปลูกเนาะ กำลังปลูกต้นรักหรือปลูกต้นรัก ปลูกความรู้สึกนะคะ อยู่ในหัวอกหัวใจของเขานะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เขารู้สึกว่าเขาต้องอดทนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะคุณนะ ไพ่ของเหรียญขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ สามเหรียญ ไนท์ถือเหรียญ ราชินีเหรียญเนี่ยนะคะ เจ็ดเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ ไปดูสิ เขายังเก็บนะคะ เขายังเก็บความรู้สึกนี้ไว้อยู่นะคะ สิบคทาขึ้นมาค่ะคุณ เก็บนะคะ ไปไหนก็มีคุณอยู่ตรงนั้นแหละค่ะนะคะ อยู่ในหัวของเขานั่นแหละ ไม่ปล่อยความรู้สึกนี้ไปนะคะคุณ อืม สิบคทาขึ้นมาค่ะคุณ มาดูสิคะ ความรู้สึกของเขา เช็คพลังงานความรู้สึกของเขาหน่อย ว้าว คุณ ห้าถ้วยค่ะ เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆนะคะคุณ เศร้านะคะ เสียใจ เสียดายอดีตที่ผ่านมานะคะ นะ คุณสองคนอาจจะมี อ่า มีโมเมนต์ดีๆเนาะ ร่วมกันก็ได้นะคะ การเศร้า การคิดถึงเนี่ยนะคะ ไม่สามารถบอกใครได้เลยนะคะ คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆนะคะ ห้าถ้วยนะคะ อืม เนี่ย นอนกอด ไม่ใช่นอน นั่งกอดเขานะคะ เออ นะคะ เศร้าค่ะคุณนะ ไม่สามารถบอกใครได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บความคิดถึงนี้ไว้นะคะ อืม สิบเหรียญขึ้นมาค่ะนะคะ ที่จริงคนคนนี้นะคะ อยากจะทำธุรกิจกับคุณนะคะ อยากจะมี อ่า ครอบครัวเนาะ อ่า ที่มั่งคั่งร่ำรวยไปกับคุณนะคะคุณ อื้อหือ เนาะ สิบเหรียญขึ้นมานะ ที่จริงนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ ก็อยากนะคะ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณเหลือเกินค่ะ พอไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะคะ อยากมีน้องหมานะคะ อ่า กับใครบางคนถ้าสมมุติว่าเจอกันอายุเยอะแล้วนะคะ อยากมีน้องหมานะคะ อยากรับเลี้ยงน้องหมาด้วยกันนะคะคุณ เนาะ ถ้าไม่สามารถมีทายาทได้ ก็จะ อ่า มีน้องหมานะคะ เลี้ยงน้องหมาด้วยกันนะคะ สิบดาบคุณ เขารู้สึกเจ็บเหลือเกินนะคะ สิบดาบขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยเศร้า เพราะเขาคิดถึงคุณนะคะ เจ็บมาก ถ้าคุณสองคนนะคะ อ่า นิ่งกันไปนะคะ จบกันไปนะคะ โอ้ เขา เขาเจ็บปวดนะคะ รู้สึกเจ็บปวดนะคุณ คุณเป็น The Empress นะคะ คุณท่านผู้ชายมาดูให้สลับเอานะคะ คุณเป็นคนดีนะคะ ในความรู้สึกของเขานะ คุณเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บางทีบุคคลนี้อาจจะคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณนะคะ เพราะคุณน่ะเป็นถึง The Empress นะคะ คุณสมควรที่จะได้คนดีกว่าเขานะคะ แต่คุณอยู่ในใจเขานะ คุณเป็น The Empress นะคะ คุณคะ อืม เป็นผู้หญิงที่ มีค่า เป็นผู้หญิงที่ เพียบพร้อมนะคะ มากเลยนะคุณ แต่ที่จริงนะคะ King of Wands นะ เขาเนี่ยนะคะ อยากจะพัฒนาเหลือเกิน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้เหลือเกินนะคะ หรือไม่นะคะ กับใครบางคนนะคะ ก็ถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาคนนี้ก็กลัวนะคะ กลัวจะทำให้เขาเจ็บนะคะ อ่า คุณจะทำให้เขาเจ็บไหม คุณจะทำให้เขา อ่า เสียใจไหมนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกนะคะ คุณไพ่ทาโร่บอกมาเช่นนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูซิ อ่า เดี๋ยวแม่หมอขอ อ่า ดูไพ่ Oracle นะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ กับความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ ขอดูสิคะ อ่ะ ออกมาสองใบนะคะ กับใครบางคนน่ะ คุณดูสิ อาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ ได้แต่มองนะคะ เอ่อ ถ้าคุณมีเจ้าของ เขาก็ได้แต่มองค่ะ คุณคะ แอบคิด แอบมอง หรือไม่คนนี้ก็อยากจะนะคะ อยากมีคู่นะคะ เหมือนเพื่อน เหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะ คุณนะ อืม เนี่ยค่ะ กับใครบางคนอาจจะ อยู่คนเดียวมานานแล้วนะคะ อ่า นะ แล้วก็เห็นคนข้างๆ หรือเพื่อนมีคู่ เขาก็คิดนะคะ เขาก็อยากจะมีคู่ครอง มีคนรักนะคะ คู่ครองคนรักนะคะ คนนั้นก็น่าจะเป็นคุณนะคะ เพราะว่า The Empress ขึ้นมานะคะ คุณ อืม นะคะ อ่า ความเอาใจใส่นะคะ คุณ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะนึกถึงนะคะ ความดีของคุณ นึกถึงคุณเป็นคนที่มีน้ำใจกับเขามากเลยนะคะ หรือไม่นะคะ เขารู้สึกว่านะคะ เขาก็อยากเนาะ หยิบยื่นนะคะ ความรู้สึกดีๆให้กับคุณ หรือให้ หรือขอโทษค่ะ หรือให้คุณหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขาเช่นกันนะคะ คุณ คือการช่วยเหลือนะคะ อ่า เขาอยากจะได้ความช่วยเหลือจากคุณ หรือให้คุณช่วยเหลือเขาในด้านอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสภาพจิตใจนะคะ มาดูต่อสิคะ ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรในความรู้สึกของเขา อืม คุณ เขาคุยกับตัวเองนะคะ คุณเนี่ย เขาคุยกับตัวเองนะคะ อ่า เนี่ย เขา เขาน่าจะไม่กล้าเนาะ ไม่กล้าคุยกับคนโดยตรง ได้แต่คุยกับตัวเองนะคะ คุณ คุณดูสินะ แล้วก็อ่ะกับใครบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะคุณนะ เป็นเพื่อนกันมานานแล้วค่ะนะคะ รู้ รู้จักกันมานานด้วยนะคะคุณ เนี่ย คุณอาจจะ แอบชอบกันนะคะ มีความรัก มีความอาชอบให้กับกันและกัน แต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยนะคะคุณ อืม ได้แต่มอง ได้แต่ อ่า มีความรู้สึกอยู่ข้างในลึกๆนะคะคุณ ไม่กล้าเนาะ <laughs> ไม่กล้า ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกนะคะคุณ ดูสิคะ อู้ กับใครบางคนนะคะ อ่า ห่างไกลกันนะคะคุณขาเนาะ อ่า กว่าจะเจอกันเนี่ยลำบากเหลือเกินนะคะคุณ คุณอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ การพบการเจอกันนะคะ มันช่างลำบากนะคะ มันมีอุปสรรคในการพบในการเจอกันนะคะ แต่คุณและเขานะคะ มีใจตรงกันนะนะคะ เขาก็อยากจะเห็นหน้าคุณ คุณก็อยากจะเห็นหน้าเขานะคะ มีความ อืม ความรู้สึก ตรงกันนะคะคุณ อืม เขาอยากเจอคุณน่ะ เขาอยากเห็นหน้า เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะคุณ กับใครบางคนก็ อาจจะโดนกักบริเวณนะคะคุณ ไม่สามารถมาพบมาเจอคุณได้นะคะ ขอดูไพ่ Oracle นะคะ อีกสำรับหนึ่งนะคะ ความรู้สึกของเขากับใครบางคนนะคะ อาจจะมีบ้านนะคะ อ่า บ้านสวนนะคะ หรือไม่นะคะ บุคคลนี้นะคะ ก็อยากจะอยู่กับคุณนะคะ นะ อยากจะอยู่กับคุณ อยากจะใช้ชีวิตนะคะ อยู่กับคุณเหมือนกันนะคะ บ้าน บ้านคือ อ่า คือความอบอุ่นนะคะ หรือไม่คุณก็คือบ้านของเขานะคะ คือความอบอุ่นของเขา อยากสร้างครอบครัวกับคุณเหมือนกันนะคะ นะ เขาสิบเหรียญขึ้นมา แล้วก็ไพ่บ้านขึ้นมาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เขาต้องระมัดระวังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณ กับใครบางคนก็นะคะ ค่อยๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณและเขาต้องค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ คุณขาเนาะ ในความรู้สึกนี้นะคะ ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นะคะ อืม เนี่ย มันนี่นะคะ เงินเงินทองทอง ถ้าเป็นเงินเป็นทองก็มีความสำคัญนะคะ อืม คุณเป็นบุคคลที่ อ่า มีค่าสำหรับเขา เป็นคนที่มี อ่า ความสำคัญ อ่า ใน ใน ในความรู้สึกของเขานะคะ เขาคิดนะคะ เรื่องราวของคุณนะคะ คุณขา เนี่ยนะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียว เขาก็ชอบเอาเรื่องราวของคุณและเขามาคิดนะคะ กับใครบางคนเป็นม่ายนะคะ คุณนะ แม่ม่ายขึ้นมานะคะ คุณ อืม รู้สึกเหงานะคะ บุคคลนี้นะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายเหลือเกินค่ะ คุณ มีไพ่เบบีขึ้นมานะคะ กับความสัมพันธ์นะคะ กับใครบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง อ่า เป็นรักที่บริสุทธิ์อยู่นะคะ คุณนะ เป็นรักที่บริสุทธิ์หรือไม่นะคะ กับใครบางคนก็เนี่ยต้องการนะคะที่จะมีลูกน้อยกับคุณนะคะเออความรู้สึกมัน มันบริสุทธิ์นะคะที่เขามีให้กับคุณนะคะคุณเดี๋ยวแม่หมอขอจับชามหน่อยนะคะชามอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะชามอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้คะชามอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะมาดูซิ เห็ดนะคะไพ่ของ Abundance ค่ะชาม Abundance นะคะแล้วก็หยินกับหยางค่ะเข็มกลัดนะคะอ่านี่หัวใจเห็นไหมหัวใจแล้วก็อันนี้เป็น คนตกปลาตกเบ็ดเนาะใจเย็นมากนะคะกับใครบางคนมีมีความสุขุมใจเย็นนะคะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่มีความนิ่งนะคะคุณมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะคะเต่าอะนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะพัฒนาไปอย่างช้าๆนะคะคุณเข็มกลัดขึ้นมานะคะคุณและเขานะคะอาจจะมาดูแลกันเนาะเยียวยารักษาแผลใจกันและกันนะคะ คุณและเขาอ่ะอาจจะต่างคนต่างเจ็บมานะคะคุณอืมและพอมาเจอกันคุณและเขาก็มาเยียวยานะคะมามีอ่า มีเขาเรียกว่าอะไร มีการพูดที่ให้ความ ให้ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะมีความเห็นอกเห็นใจกันมาเยียวยามารักษา ทำให้ ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของคุณและเขากระชุ่มกระชวยขึ้นมานะคะสตาร์ขึ้นมาค่ะนะคะกับใครบางคนอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะคุณนะอืมในแวดวงของคุณค่ะหรือไม่สตาร์ขึ้นมา คุณก็มีค่าสำหรับเขามากนะคะกับใครบางคนนี่นะคะชอบดูเดือนดูดาวนะคะคุณนะอืมเป็นคนที่โรแมนติกเหมือนกันนะคะหยินหยางขึ้นมานะคะหยินกับหยางนะคะคุณสองคนน่ะมีเหมือนกับ มีความเป็นคู่กันสูงมากเลยนะคะหยินหยางมีความกลมเกลียวกัน มีความสุขสมบูรณ์นะคะคุณอืมนะ ถ้าคุณสองคนนะคะได้เป็นคู่ครองกันหรือได้อยู่ด้วยกันน่ะ นะจะมีความสุขมากค่ะนะคะกับใครบางคนมีสวนผลไม้นะคะนะอืมปลูกผักปลูกผลไม้ทานเองนะคะเห็ดขึ้นมาค่ะนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะ กับใครบางคนก็เหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันจะเป็นอันตรายกับเขาไหมคุณจะทำร้ายเขาไหมก็เหมือนเห็ดนะคะคุณเห็ดนี้ก็มีทั้ง ที่มีพิษเนาะเห็ดมีพิษก็เหมือนกันเขาก็กลัวคุณนะคะกลัวคุณจะทำร้ายเขาเช่นกันนะคะคุณเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะเขาต้องระมัดระวังนะคะที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะเขาอาจจะทำอะไรช้านะคะคุณคะช้าแต่มั่นคงนะคะคุณอาแม่หมอขอจับลูกเต๋าหน่อยนะคะลูกเต๋าอยากจะบอกอะไร ในความสัมพันธ์นี้คะลูกเต๋าอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้คะลูกเต๋าอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้ขอลูกเต๋าบอกด้วยค่ะ ลูกเต๋าอยากจะบอกอะไรคะ อาอันนี้หนังสือหรือสมุดโน้ตนะคะเขาเก็บคุณไว้นะคะอยู่ในความทรงจำของเขานะคะคุณอืมเนี่ยเห็นไหมอันนี้กล้องโฟกัสไหมแม่หมอขอวางก็แล้วกันนะคะคุณอากับใครบางคนอาจจะรู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะเขาก็อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษานิสัยใจคอคุณอีกนะคะคุณนะอ่าเขายังไม่อยากจบจากความสัมพันธ์นี้นะคะอ่าอันนี้เป็นไพ่ของ เป็นลูกชามของ ไม่ใช่ชามนะ <laughs> ลูกเต๋าแม่หมอขอโทษค่ะนะคะอ่าเขาจะไม่รีบร้อนนะคะคุณเออนี่นะเขาจะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์นี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะนะคะหน้ากากขึ้นมานะคะความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะ ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะเขาอาจจะใส่หน้ากากเขาจะอาจจะปิดบังความรู้สึกของเขานะคะคุณแมลงเนาะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ กับใครบางคนเป็นคนรักสัตว์นะคะคุณนะมีเอ่อมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในความดูแลนะคะอันนี้ใบไม้หรือต้นไม้อ่ะต้นไม้นะคะคุณเนี่ย บางคนนี่นะคะชอบปลูกต้นไม้นะคะคุณอืมมากๆนะคะหรือมีต้นไม้อยู่ในบ้านของคุณนะคะกับใครบางคนมีมีบ้านสวนนะคะคุณนะแล้วก็นะคะ ต้นไม้ก็คือการเจริญเติบโตนะคะบุคคลนี้นะคะก็อยากเนาะอยากจะเห็นความสัมพันธ์นี้มันงอกมันงามมันมันเติบโตขึ้นมานะคะคุณอืมเนี่ยค่ะนี่คือความรู้สึกของเขานะคะถึงแม้ว่าเขาคนนี้นะคะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งนะคะถึงแม้ว่าเขานะคะ จะไม่ได้อ่าไม่ได้พูดอะไร ตรงๆนะคะให้กับคุณได้รับรู้นะคะอ่ะบุคคลนี้รักคุณนะคะ เมื่อกี้แม่หมอลืมไปนะคะมีชามหัวใจขึ้นมาค่ะนะคะบุคคลนี้รักคุณนะคะเขามีใจให้กับคุณนะคะคุณ อ่า ความสัมพันธ์นี้นะคะในความรู้สึกของเขาถ้าคุณนิ่งนะคะหรือเขานิ่งไปนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆค่ะนะคะอ่าแล้วเขาก็เจ็บมากด้วยนะคะที่ความสัมพันธ์นะคะต้องนิ่งไปต้องแยกทางกันไป ต้องห่างเหินกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่ทำให้เขาเศร้ามากๆนะคะ คุณคะ โอเค จบแล้วค่ะคลิปนี้นะคะ เป็นแรนดอมค่ะนะคะ โอเค ไม่บอกไปก่อนค่ะนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย